สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนกลางวันแล้วนะคะ จะบ่ายโมงละ วันนี้เมื่อเช้ากินข้าวเยอะ ตอนกลางวันก็เลยไม่หิวข้าว เลยจะว่าจะกินกาแฟอย่างเดียวนะ กินกับไอ้นี่ซื้อมาหลายวันละ ช่วงนี้ช่วงกระยาสารท เลยจะกินกาแฟกับกระยาสารทดีกว่า กินนิดๆหน่อยๆเนาะ เราอายุเยอะแล้ว กินมากไม่ได้ กระยาสารท อร่อยค่ะ อืม ชื่นใจ ไปที่งานอุพะดำน้ำ อืม กรอบอีกจังนะ หนุบหนุบหนับหนับกรอบกรอบ มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ เนี่ยมีทั้งงาทั้งถั่ว หลายอย่างค่ะ อร่อยกินกับกาแฟ กินอะไรง่ายๆเนาะ กับข้าวก็กินง่ายๆ เน้นไปทางผักค่ะ เราอายุ ห้าสิบขึ้นแล้ว เราก็ลดลดเนื้อสัตว์ไปกินผักกินอะไร แต่ละมื้อกินน้อยๆลง กินอาหารให้น้อยๆ เน้นผักเยอะๆ กินเนื้อสัตว์น้อยๆนะคะ เราป้องกันไว้ดีกว่าร่างกายเรา ดีกว่าต้องไปกินยา เยอะๆ นี่ก็หวานค่ะ เราก็กินแต่น้อยๆ อย่าไปกินเยอะ กาแฟก็อย่าไปกินกาแฟหวานเกิน วันนี้ก็นั่งทำงานไปก็ทำงานบ้านค่ะ คิดถึงลูก ลูกลูกคนโตค่ะ มีลูกสองคน คนโตเสียไปแล้วค่ะ ก็เลยนั่งทำไปก็เห็นรูปเขาก็คิดถึงเขา ลูกเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีค่าที่สุดนะคะจำไว้ ยามที่เรามีเขาอยู่เรารักษาเขาไว้ดีๆดูแลเขาให้ดีที่สุดเท่าที่แม่คนหนึ่งจะทำได้ถ้าเราเสียเขาไปแล้ว ไม่มีวันได้กลับคืนมาแล้วก็ มันจะเป็นความเสียใจที่ ที่สุดในชีวิตของเราที่เราไม่เคยเสียใจแบบนี้มาก่อน ถ้าเราได้ดูแลเขาดีที่สุดแล้วอย่างเงี้ยอย่างน้อยความเสียใจเราก็จะน้อยลงนะคะ แต่ถ้า ที่ผ่านมาเราไม่ได้ดูแลเขาดีมากเท่าที่ควรความเสียใจมันก็จะฝังลึกอยู่ในหัวใจเรา มันก็ลืมยาก เราจะคอยเฝ้าโทษตัวเองว่าทำไมทำไมไม่ดูแลลูกให้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะ ใครที่มีลูกจำไว้นะคะตั้งแต่แรกเกิดถึงสิบขวบเนี่ยเราพยายามให้เวลาเขาให้มากที่สุดดูแลเขาให้ดีที่สุด การที่เราพร่ำบอกเขาว่าแม่รักลูกนะแม่ทำไปเพื่อลูกหาเงินเพื่อลูกเขาพยักหน้าเข้าใจนะคะแต่ลึกๆในจิตใจของเขาในส่วนลึกของเขาแล้วเขาเขาไม่ไม่ได้เข้าใจไปอย่างนั้น เพราะนั้น มีลูกแล้วก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดค่ะเพราะว่า ลูกเนี่ยเขาไม่ได้ขอเกิดใช่ไหมคะแต่เราเนี่ย ทำให้เขาเกิดมาเพราะนั้นเราต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดดีที่สุดเท่าที่ มนุษย์แม่มนุษย์พ่อคนหนึ่งจะทำได้อะค่ะ ก็ฝากกันไว้นะคะไม่อยากให้ เสียใจเหมือนกับที่ตัวเองเคยเคยเสียใจมาเนาะ เดี๋ยวมีเรื่องลูก ที่เป็นอุทาหรณ์เนี่ยของสำหรับตัวเองเนี่ยนะคะจะเล่าให้ฟังอีกเยอะเลย เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเนาะจะมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวขอกินกาแฟก่อนนะคะทีนี้กินด้วยกันค่ะกาแฟกับกระยาสารทอร่อยๆงั้นแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ